สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในหมวดของซิงโกเนียมกันหน่อยนะคะ วันนี้เนาะจะมาแนะนำลูกๆใน คอลเลกชันก็จะมี พระเอกนะคะ แต่ว่าฟอร์มเขายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อันนี้ Three King นะคะเพื่อนๆ Three King คือเขาเขียวไปหน่อยเนาะ ถ้าสวยมันจะต้องแบบ ขาวๆกว่านี้สำหรับตัวเรานะคะ เราชอบขาวๆเนาะ นะคะ Three King คือวัสดุปลูกก็ใช้เป็น รองพื้นด้วยภูเขาไฟอะค่ะ แล้วก็ใช้ Perlite ผสมดินนิดหน่อยนะคะเนาะให้มันชุ่มน้ำเนี่ยค่ะ คือพอเราเปลี่ยนดินปุ๊บนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนวัสดุปลูกปุ๊บ เขาขึ้นมาเยอะเลยอะค่ะ อันนี้สังเกตด้วยตัวเองนะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราจะทำการคลิปหน้านะคะ เราจะทำการ แยกเขาค่ะ เขาจะได้แบบ ไม่แย่งอาหารกันเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ Three King นะคะ ตัวถัดไปเลยจ้า ตัวถัดไปเอาแบบ สะสมของหายากแล้วก็แพงเนาะลืมบอก อันนี้เราซื้อ 15 เหรียญนะคะเพื่อนๆ ถือว่าโอเคนะ คนอื่นขาย 20 25 ก็มีนะคะ อันนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่เนาะ ไม่แพง แต่เราเอามาเลี้ยงอ่ะ มันโตขึ้นมากไง ตอนซื้อมามันยังไม่ขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวถัดไปก็จะเป็น คอนเฟตตี้นะคะ คอนเฟตตี้นี่เขาจะมี ลมแรงนิดนึงเนาะ ฝนตกด้วยค่ะ พายุ เขาจะมีแบบออก ชมพูชมพูเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยใบใหม่มากับเรานะ ตอนที่เราซื้อมาไม่ชมพูขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะว่าเขาชอบอะไร บ้างเนาะนะคะ ว่าเขาชอบแดดไหม เขาชอบน้ำยังไงเนาะ อันนี้คอนเฟตตี้นะคะ คอนเฟตตี้ตัวนี้ที่เราได้มาเราซื้อกระถางละ 20 เหรียญนะคะ หน่อเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ แตกหน่อแล้วก็ความเป็นชมพูดูสิ ไม่ใช่น้ำหมากกระเด็นนะจ๊ะ ขอบอกเลยนะ ใบนี้ <laughs> เราเอาไว้ในบ้านไง แมงหยักไย่ขึ้น <laughs> แมงมุมขึ้น เดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดหรือไม่ก็ตัดทิ้งเลย เผื่อมีเชื้อโรคเนาะ นะคะ ถัดไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถัดไปเป็น Starlight นะคะ Starlight สีงามมากเลยเพื่อนๆ ทำไมถึงงามขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะบอกเคล็ดลับนะ ตอนแรกเราไว้ที่ริมหน้าต่างข้างบ้านใช่ไหมกลัวแบบเขาได้รับน้ำเยอะเกินไป เพราะว่าคนขายบอกว่าเขาไม่ชอบน้ำ แต่เราสังเกตว่าซิงโกเนียมบ้านเราแบบพื้นๆเพๆอ่ะ อยู่ใต้ต้นไม้อะ ลมๆอ่ะจะสวยจะเลื้อยเยอะมากเลยเราก็ไปไว้ที่ใต้ต้นไม้เลยนะคะ ทั้งหมดเลยเนาะยกเว้นที Three King เราไว้ในบ้าน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ Starlight ยกเว้นเนี่ยใบใหม่ก็งามนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะให้ดูใบใหม่แล้วจะมีคลิปแดงๆด้วยนะจ๊ะ เอาให้ดูใบนี้ละกันเห็นไหมเอ่ย ซูมนิดนึงเนี่ยค่ะ จะมีขีบแดงๆด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิคะดูสิคะ เพื่อนๆต้องเห็นนะเรายังเห็นเลย เราดูกล้องเหมือนกันอ่ะสวยมากเลยใบนี้ค่ะ Starlight เนาะ ของเพื่อนๆมีแบบนี้ไหมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นางแถมมาคนขายอะค่ะเราซื้อเยอะวันนั้นนะคะ นางก็แถมมาเนาะ จะเป็น mango นะคะเพื่อนๆเราก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาเรียก mango นะคะ ดูความแตกหน่อสิพอมาถึงมือเราอ่ะเพื่อนๆความแตกหน่อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะชอบสรุปนะคะตระกูลซิงโกเนียมเนาะเขาจะชอบ ร่มๆชื้นๆนะคะแต่ว่าอย่าแฉะอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยวัสดุปลูกที่เราคิดว่า ได้ผลดีมากมายเลยก็คือเพอร์ไลท์เนาะ แล้วก็อย่าลืมใส่ ปุ๋ยนิดนึงนะคะปุ๋ยละลายช้านู่นนี่นั่นก็ใส่ไปนะเนี่ยค่ะแล้วก็เราเอาไปไว้แซมกับต้นไม้อื่นๆกระถาง เดี๋ยวเราจะหาที่ปลูกเราจะเอาลงดินเลยนะคะเขาคงจะเลื้อยเยอะเลยนะคะแล้วก็จะได้ตัดแบ่งขายเนาะ ดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะให้โดนแดดดูอีกรอบหนึ่งงามไหมเอ่ย ค่ะวันนี้ก็พามาให้ชมซิงโกเนียมนะคะ แบบหายากบ้างแบบพื้นๆบ้างเนาะที่ของสะสมในบ้านนะคะตอนนี้มีอยู่4รายการ นะคะจะมีพวก บาติก นีออน สวยสวยเหมือนกันนะบาติกนีออนก็สวยเป็นแบบสี แดงๆหมดเลยนะคะแล้วก็ แฟนตาซีก็สวยค่ะแฟนตาซีเขาจะแบบคล้ายๆ Three King เนาะแต่ว่าจะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ จ้า ใครของใครมีอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า